พักจนเย็นเรียบร้อยค่ะ มาดูความกรอบกัน ฟังเสียงนะ นี่ไง กรอบมาก สวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ I am jadee ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมปังกรอบหมูหยองน้ำพริกเผาค่ะ เมนูนี้อร่อยมากเลย แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้วิธีทำนะคะ แล้วก็ส่วนผสมไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เราจะมีเป็นขนมปังชิ้นเล็กๆบางๆแบบนี้ค่ะ จาดีจะเอามาตากแดดให้เขาแบบ ความชื้นน้อยลงไปค่ะ เขาจะได้กรอบๆค่ะ แต่ว่าอันนี้จาดีหาซื้อเขามีหลายที่เลยใน Shopee เดี๋ยวนี้เขาก็มีขายนะ ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ search ดูมีหลายร้านเลย แต่ถ้าใครหาซื้อไม่ได้หรือไม่อยากซื้อจริงๆอะค่ะ ใช้ขนมปังธรรมดาแบบนี้ได้ แล้วก็เอาไปตากแดดประมาณ 10 นาทีอะค่ะ ให้เขาเริ่มแบบความชื้นน้อยลงจะได้สไลด์ได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวจาดีค่อยมาทำให้ดูอันนี้ ขอเรียงขนมปังให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเอาไปตากแดดค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เราจะตากแดดอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ในวันที่มีแดดนะ ถ้าไม่มีแดดก็ตากหน้าพัดลมไปก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะดีเรียงให้เสร็จก่อนเอาไปตากแดดค่ะ ส่วนถ้าใครหาซื้อขนมปังเล็กๆแบบนี้ของจาดีไม่ได้ค่ะ ใช้เป็นขนมปังธรรมดาที่หาซื้อทั่วไปเนี่ยค่ะ เขาจะหนาหน่อย หนากว่ากันประมาณครึ่งนึง เอาไปตากแดดประมาณ 10 นาทีค่ะ ให้เขาตัดง่ายขึ้น นี่จาดีตากไปแล้วครบ 10 นาทีแล้ว นี่แล้วก็จะเอามาสไลด์ให้บางลง นี่พอประมาณพักประมาณ 10 นาทีอะค่ะ เขาจะสไลด์ง่ายขึ้น ฟุบฟุบฟุบขาดยังขาดยัง ขาดแล้ว โอเค นี่ค่ะ จะใช้แบบนี้ก็ได้ สไลด์ออกมาก็จะบางเท่าๆกันค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปตากแดดไว้อีกประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ตอนนี้ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ของจาดีตากอยู่ที่ครึ่งชั่วโมง เพราะวันนี้แดดดีมากๆ นี่ไง แห้งเป็นแบบนี้เลยค่ะ แดดดีๆไม่ต้องถึงชั่วโมงนึงได้นะคะ เดี๋ยวขนมปังเขาจะงอนเกินไปค่ะ โอเค ไปทากัน ทาเนยกันค่ะ จาดีใช้เป็นเนยนิ่ม วางไว้ที่อุณหภูมิห้องจนนิ่มแล้ว นี่ไงเขาจะทาง่าย ได้ยินเสียงไหม แกรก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  ขนมปังเขา แห้งแล้วค่ะ ไม่ชื้นละ เป็นเทคนิคว่าขนมปังกรอบเขาทำยังไง ทำไมเขาถึงแบบกรอบกรอบ เขาเอาความชื้นออกค่ะ ทาเสร็จ1ชิ้น แล้วก็ทาน้ำพริกเผาค่ะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ ทาเยอะเดี๋ยวจะหายกรอบ ทั่วๆประมาณนี้ อย่าหนาเกินไปค่ะ เดี๋ยวจะหายกรอบ เพราะว่าขนมปังตัวน้ำพริกเผาเขามีความชื้น ก็โรยหมูหยอง ทำเสร็จแล้วก็เรียงในถาดค่ะ เดี๋ยวจะดีทำไปเรื่อยๆเลย นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันค่ะ ที่ไฟ 145 องศานะคะ เป็นไฟบนแล้วก็ไฟล่างค่ะ ส่วนเวลาเนี่ยอยู่ที่ชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ค่ะ อยู่ที่ 8-12 นาทีค่ะ ก็ลองดูนะคะ ไปเลย อบสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมาใส่ตะแกรงพักให้เย็นกัน ได้ยินเสียงกรอบๆเลยนี่ พักจนเย็นเรียบร้อยค่ะ มาดูความกรอบกัน ฟังเสียงนะ นี่ไง กรอบมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูขนมปังกรอบน้ำพริกเผาค่ะ กรอบสุดๆเลย เดี๋ยวจะดีลองชิมให้ดู นี่นะ กรอบสุดๆ แล้วก็หอมเนย อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำนะคะ ง่ายสุดๆเลยค่ะ แล้วก็พบกับจาดีได้ใหม่เมนูหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย กรอบมาก